สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีประกอบนะครับอินเวอร์เตอร์ขนาด 6,000 วัตต์นะครับ 48 โวลต์ ชุดนี้ก็จะมี Mppt ในตัวนะครับ Mppt ก็ขนาด 60 แอมป์นะครับ จะเป็นอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ขั้นตอนนี้มาถึงขั้นตอนการย้ำสายไฟนะครับ เข้ากับหางปลานะครับ ตอนนี้เราก็ย้ำอันนี้เป็นสายของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือจะใหญ่หน่อยนะครับ เราก็จะเข้าหางปลาแบบแบนนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแบน ฝั่งหนึ่งจะกลมนะครับ แบนเราก็จะเอาเข้าเบรกเกอร์นะครับ ส่วนกลมเราก็จะเอาเข้าขั้วแบตเตอรี่หรือว่าบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกลมนะครับ แบบกลมเราก็เข้าแบบนี้นะครับ ในคลิปก็จะเป็นเครื่องย้ำแบบไฮดรอลิกนะครับ ก็คือเป็นไฟฟ้านะครับ เสียบจืดเสียบจืดเลยนะครับ มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ แบบโยกสมัยก่อนก็จะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะครับ ก็ความแน่นก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับมาขั้นตอนนี้ก็เข้าขั้วแบตเตอรี่นะครับ เข้าขั้วแบตเตอรี่ เราก็ใช้ไขควงเล็กๆนะครับ ขันเพื่อให้มันอยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยย้ำแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างจะเป็นบวกนะครับ ด้านบนจะเป็นลบนะครับ ก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณ300 แอมป์นะครับ ขนาดประมาณ300แอมป์ จากนั้นเราก็ย้ำให้มันแน่นนะครับ ทั้งบวกทั้งลบนะครับ ต่อมาก็มาเข้าเบรกเกอร์นะครับ สายไฟที่เราย้ำไว้เมื่อตะกี้นะครับ สายแดงนะครับ ต่อด้วยสายสีดำนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับ สายจะยาวด้านล่างก็คือไปเข้าเมนบอร์ดนะครับ ทั้งแดงทั้งดำทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับ ด้านบนสายจะสั้นนะครับ ก็คือเข้าขั้วแบตที่เราขันเมื่อกี้นะครับ ในชุดนี้นะครับจะมี Mppt ด้วยนะครับเราก็เข้า เบเกอร์ ของ Mppt นะครับ เบเกอร์ Mppt ใช้ขนาด 63 แอมป์นะครับ 2P นะครับ ส่วนเบเกอร์แบตเตอรี่ผมใช้ 125 แอมป์นะครับ ขนาด 2P เช่นกันนะครับ จากนั้นก็ไปประกอบลงตู้นะครับ สายไฟนะครับสายแบตเตอรี่ที่เราขันนะครับมันก็จะมีสายที่โยงไปหา Mppt อีกเส้นหนึ่งนะครับที่จะต่อพ่วงกันนะครับ สีดำจะมีสายแบตเส้นหนึ่งแล้วก็สายที่โยงไปหา charger นะครับฝั่งแบตอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งบวกนะครับสังเกตนะครับจะมี2สายที่เรา ต่อพ่วงกันนะครับขนานกันนะครับ ก็คือ charger จะมาลง แบตเตอรี่เลยนะครับ ก็เหมือนที่เราต่อนะครับไม่ต่างกันนะครับเราจะต่อ charger ไว้นอกหรือว่า charger ไว้ในก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็คือ charger ไว้ด้านในนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ประแจนะครับย้ำเข้าไปนะครับให้มันแน่นนะครับ จุดนี้มันจะ อับๆหน่อยนะครับเขาเรียกอะไรมันชิดๆหน่อยมันจะขันยากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้านะครับจะส่งมาซ่อมนะครับ ส่งบอร์ดมาซ่อมก็จะจุดนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ เราก็โยกๆดูว่ามันแน่นไหมนะครับถ้าไม่แน่นเราก็ย้ำเข้าไปอีกนะครับ ดันเข้าไปจากนั้นเราก็มายึดนะครับ ยึดรางเบเกอร์นะครับเข้ากับตู้นะครับก็จะมีน็อต2ตัวนะครับ จุดนี้ก็จะชิดๆหน่อยเหมือนกันนะครับ สังเกตจะมีตัวหนังสือเขียนนะครับโซล่าก็คือเบเกอร์โซล่านะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ แบตนะครับแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นเบเกอร์ขวามือนะครับ เนี่ยก็จะเป็นสายที่เราต่อขนานกันกับขั้วแบตเตอรี่เมื่อกี้นะครับก็คือมาลงเจ้าตัว charger นะครับก็คือฝั่งแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีสายเล็กๆที่เราต่อ กับเบเกอร์ตัวเล็กนะครับที่มันออกมาจากโซล่านะครับ เราก็มาต่อฝั่งโซล่าโซล่าจะอยู่ข้างบนนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ต่อดีๆนะครับบวกลบนะครับ ทีนี้ก็มาต่อ terminal นะครับ terminal ก็จะมีแค่แบต เขาเรียกอะไรพี่ก็จะมีแค่ output นะครับแล้วก็โซล่านะครับแค่2ช่องนะครับแค่4ช่องนะครับ ต่อเราก็จะดูหน่อยนะครับว่าแดงเป็น L นะครับดำเป็น N นะครับ หรือโซล่านะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับ เราจะต่อให้มันตรงกับไอ้ที่เราเขียนไว้นะครับ ไม่งั้นถ้าเราต่อสลับเดี๋ยวลูกค้าไปต่อมันจะ เกิดปัญหาได้นะครับแต่เครื่องไม่พังนะครับต่อ สายแผงสลับก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าต่อ NL output สลับก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้นะครับโซล่าจะอยู่ซ้ายมือนะครับ output จะอยู่ขวามือนะครับ ตรงกลางยังไม่มีนะครับ ตรงกลางถ้าเป็นไฮบริดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น Input นะครับ NL ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการ ยึดสายหม้อแปลงนะครับ เข้ากับเมนบอร์ดนะครับ สังเกตหม้อแปลงผมจะมีเส้นยาวฝั่งหนึ่งเส้นสั้นฝั่งหนึ่งนะครับ เส้นยาวเนี่ยผมจะต่อเข้าเมนบอร์ดเลยนะครับ ส่วนเส้นสั้นจะผ่านโช้คนะครับ ผ่านโช้คเพื่อไปเข้าบอร์ดนะครับ ผ่านโช้คก็จะใช้น็อต ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ขัน กับสายนะครับ แล้วเข้าบอร์ดนะครับ เข้าบอร์ดก็จะเป็น น็อต M5 นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ เราก็จะใช้ถ้ามันไม่ตรงนะครับ เราก็ใช้คีมดัดๆหน่อยนะครับน็อต M5 แล้วก็ลองด้วยแหวนนะครับ เราก็ย้ำเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดแน่นจนน็อตขาดนะครับ เดี๋ยวจะเจอปัญหานะครับ อันนี้ก็ใช้ประแจขันนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นฝั่ง สายยาวนะครับ สายยาวสังเกตก็คือออกจากหม้อแปลงไปเข้าบอร์ดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น busbar นะครับ busbar ไม่ใช่ใช้ทำอะไรนะครับ มาดู busbar ก็คือเอาไว้ขนาน ขั้วนะครับขั้วของ ขั้วของฝั่งลบ ฝั่งลบเขาจะมีมาให้2ขั้วนะครับ ถ้าเราต่อขั้วเดียวเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ เราก็เลยใช้วิธีเอา busbar มาขนานนะครับ busbar แบตเตอรี่ของเราเนี่ยแหละครับ มาขนาน เข้าไปก็คือเนี่ยจะมาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ทีนี้ก็จะเป็นสายบวกนะครับ สายบวก เราก็ขันเข้า heat sink เลยนะครับ heat sink เราจะขันรูไหนก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีโยงสายก็ได้นะครับ หลายๆเส้นก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้เส้นเดียวนะครับ โยงเข้าจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ขันยึดเข้าไปนะครับ แหวนรอง อย่าลืมแหวนรองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็น ประกอบจอนะครับ ก็ไม่เชิงประกอบก็คือติดจอเข้าไปนะครับ เข้ากับกล่องของเรานะครับ กล่องก็เป็นกล่องที่ผมสั่งให้เขาพับให้นะครับ ให้โรงงานพับให้นะครับ ก็จะเป็นตามไอ้ที่เราต้องการนะครับ เราอยากได้หน้าตาแบบไหนนะครับ เราก็ให้เขาทำให้นะครับ ก็ใช้ประแจบล็อกของมันนะครับ ย้ำให้มันแน่นนะครับ แล้วก็สายแบตนะครับ สายจอนะครับ แล้วก็ต่อสายจอเข้าไปนะครับ พอต่อสายจอเข้าไปแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการรัดสายนะครับ โดยใช้ cable tie นะครับ รัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายพวก charger นะครับเราก็รัดให้มันไปด้วยกันเฉยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ รัดเข้าไปด้วยกันเพื่อความสวยงาม ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับรับประกัน1ปีนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือภายใน1ปีจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เสียอุปกรณ์มี service ทุกตัวเลยนะครับอุปกรณ์มี service ทุกตัวนะไม่ต้องกลัวนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาแปะ ไอ จอ MPPT ของเรานะครับก็ลองมากดดูว่ามันได้ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาดูนะครับนี่พรีเซนเตอร์ของเรานะครับหมุนนะครับหมุนเข้าไปนะครับ เมนบอร์ด24 เฟสนะครับ หม้อแปลง 6K นะครับ พัดลมนะครับ แล้วก็ terminal ครบเลยนะครับสายไฟก็จะมีแถมให้นะครับ สายแบตเตอรี่ก็จะแถมให้1เมตรนะครับแดงดำนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับใครที่